สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพลเอกประวิตรพร้อมคณะนะครับก็เดินทางไปประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนสหรัฐที่ฮาวายนะครับแต่กระแสในเมืองไทยตอนนี้ร้อนมากๆนะครับในสังคมออนไลน์ครับมีคนตั้งข้อมูลตั้งข้อสังเกตการมีการแชร์ข้อมูลกันนะครับว่างบประมาณที่ใช้เดินทางไปที่ฮาวายสูงกว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ล้านบาทนะครับบางคนบอกว่ามันแพงไปหรือเปล่าทำไมงบประมาณถึงสูงขนาดนี้แล้วก็มีนักข่าวนะครับไปถามในฝั่งของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านเองก็บอกว่าส่วนตัวนั้นยังไม่รู้ในรายละเอียดในการใช้จ่ายงบประมาณในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะก็มีประกาศออกมาคุณผู้ชมบน website สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะตัวรายละเอียดของเอกสารเนี่ยแหละค่ะเป็นการเผยแพร่ วงเงินงบประมาณการคำนวณราคากลางหรือว่าราคาอ้างอิงการจ้างงานนะคะการจ้างการรับคนขนส่งโดยสารทางอากาศโดยเครื่องบินพาณิชย์ที่เมืองฮอนโนลูลูมลรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกาในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนจนถึง สอง ตุลาคมค่ะในรายละเอียดบน website ชี้แจงค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมด ยี่สิบ ล้านกว่าบาทค่ะซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับคณะมีกำหนดการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมที่สหรัฐพอดีเลยนะคะแต่ว่าใน website ไม่ได้อ้างชื่อพลเอกประวิตรไม่ได้บอกว่านี่เป็นงบประมาณที่ใช้จ่ายในคณะในครั้งนี้แต่หลายคนก็มองเชื่อมโยงกันเมื่อวานนี้พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าผมคงไปตอบแทนไม่ได้ไม่รู้รายละเอียดจริงๆเพราะว่าไม่เคยไปดูงานต่างประเทศไม่เคยจัดงานแบบนั้นขอให้ไปถามทางโฆษกกระทรวงกลาโหมจะดีกว่าการไปต่างประเทศบางครั้งก็มีส่วนที่ต้องออกเองมีส่วนที่ทางประเทศเจ้าภาพต้องออกให้ก็ดูเป็นรายกรณีไปค่ะ
ครับแล้วก็มีแหล่งข่าวจากกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับออกมาบอกนะครับว่าคณะของพลเอกประวิตรที่เดินทางไปที่ฮาวายมีทั้งหมด สามสิบแปด คนด้วยกันก็เช่าเครื่องบินเช่าเหมาลำของการบินไทยนะครับแบบไปกลับคิดค่าหัวเนี่ยตกคนละ ห้าแสน บาทนะครับก็รวมเป็นเงินทั้งหมด สิบเก้า ล้านบาทส่วนค่าใช้จ่ายส่วนที่เหลือนะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายการเดินทางโดยรถเป็นค่าที่พักค่าอาหารนะครับซึ่งทางกระทรวงกลาโหมเองก็ชี้แจงนะครับว่าทางคณะของพลเอกประวิตรนะครับก็ไปประชุมอย่างเดียวไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับ